ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ มันคล้ายใจจะไว้ ทำแล้วก็อายร้องแล้วก็อายร้องไปได้ไงเนี่ย วันนี้แม่มาเมนูไก่ทอดขมิ้นแม่ก็เลยนั่งตำขมิ้นอยู่เนี่ยอันนี้ไก่ทอดขมิ้นของแม่จะมาแบบธรรมดาก็ไม่ได้แม่จะทอดไก่ทอดขมิ้นอ่ะทอดทั้งตัวเลยแม่จะมาสอนวิธีการทอดไก่ขมิ้นเนี่ย ทอดทั้งตัวเนี่ยเขาทำกันยังไงเดี๋ยวคอยดูนะแม่ตำขมิ้นเสร็จแล้วต้องเอาไก่ไปต้มก่อนแต่นี้แม่ไม่รอแล้วช้าแม่ก็ตำขมิ้นใส่ลงไปนี้ แต่ก่อนจะต้มแม่จะยัดที่ท้องไก่ด้วยไอ้นี่หนึ่งข่าตะไคร้ หอมกระเทียมหนูบุบบุบบุบแล้วก็ยัดเข้าไปในไส้ยัดเข้าไปในท้องไก่นะแล้วหนูก็เอาไปต้มแล้วก็ตำขมิ้นใส่ลงไปในน้ำผลลัพธ์ออกมาจะเป็นอย่างนี้ นี่ดูนะ แล้วหนูก็ดอกเกลือไปนี่อย่างนี้เลยนะ หนูต้มแบบว่าพอให้หนังมันตึงนะไม่ต้องต้มสุกมากต้มพอให้หนังตึงเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูเอาไปให้มัน นี่ เอาไปตากนิดนึงหรือเอาไปผึ่งให้ความที่เป็นน้ำอ่ะแห้ง นี่หนูก็เด็ดใบมะกรูดใส่ลงไปอารมณ์เหมือนไก่ต้มขมิ้นนี่แหละแต่เราจะเอาไก่ตัวนี้ไปทอด เวลาทอดออกมานะมันจะหอมหอมหอม แม่มีเคล็ดลับดีๆมาบอกคอยดูนะจะทำให้ไก่ของเราอ่ะทอดแล้วอร่อยยังไงทอดแล้วมันรู้สึกกรอบนอกนุ่มในยังไงนี่เลยไม่ได้เคล็ดลับอะไรมากหรอกแม่ไปหยิบส้อมมาลูกไม้แหลมๆก็ได้หนูก็จิ้มไปตามผิวมันนี่ นี่ นี่ ตามใต้รักแร้มันอ่ะโอ้ยนี่ เนี่ยจิ้มเข้าไป ไม้แหลมๆก็ได้นะจิ้มให้น้ำมันออก พอน้ำมันออกปุ๊บเนี่ย ข้างในมันก็จะสุกไวเวลาทอดน้ำมันมันก็จะซึมเข้าไปแค่นั้นแหละโหเปิดตูดไก่ดูโอ้ยเหลืองแล้วเห็นไหมเนี่ย เหลืองร้องเป็นทองทาเลยอืม นี่ โอ้โหอยากเป็นไก่จังเลยอ่ะสวยสวย นี่ เครื่องในแม่ก็มีด้วยนะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูซิว่าแม่จะทำอะไรต่อไป แม่เอาไก่ไปต้มขมิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปอันนี้คือสูตรเด็ดเคล็ดลับเลยนี่แป้งกรอบนี่น้ำปูนใส ละลายแป้งกรอบกับน้ำปูนใสไปเลย ไม่ต้องเยอะนะเราจะเราจะแค่บางๆ ละลายสองส่วนเนี้ยให้เป็นเนื้อเดียวกัน แทนที่เราจะใช้น้ำเปล่าเราลองมาใช้น้ำปูนใสดูตามสูตรของแม่รับรองไก่หนูนะจะกรอบกรอบนอกนุ่มในจริงๆพอแป้งเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้วเนี่ยหนูต้องเป็นอย่างนี้เลยนะต้องเนื้อเดียวกันเลยนะ เดี๋ยวทอดแล้วมันจะได้ไม่เป็นตุ่มๆหนูก็อุ้มไก่มันมาเลยนะไก่ที่เรานั่นไว้แล้วเนี่ยโอ้ยดูถนอม อย่าให้มันใสจนเกินไปนะ แต่ก็อย่าให้มันข้นจนเกินไปแป้งอ่ะ ถ้าเกิดว่ามันใสจนเกินไป ไปนั้นมันก็ไม่จับ แต่ถ้ามันข้นเกินไปเวลาทอดมันก็จะแข็ง ก็ลูบๆมันอย่างนี้เนี่ยนี่นะ ต้องให้ความเหนียวความหนืดมันได้อย่างนี้นะ มันจะจับตัวไก่อย่างนี้นะ เอาละ เดี๋ยวเราไปทอดกันดู โป่งมาลงมาลงโป่งชึงโป่งชึงกลัวใครจะไม่รู้ว่าแม่ทำไก่ทอด โดยการชุบแป้ง แป้งเต็มตัวแม่เลย โอ๊ยอะไรของแม่เนี่ย เอาหน้าไหนๆก็ไหนๆแล้ว น้ำมันเริ่มใช้ได้แล้ว น้ำมันอย่าแรงมากนะ น้ำมันแรงเดี๋ยวมันจะไหม้ ไฟแรงก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวสุกแต่ข้างนอกข้างในไม่สุก แล้วมันสุกยากมันทั้งตัว หนูต้องดูระดับน้ำมันให้ดีนะ อย่าใช้ไฟแรงเด็ดขาด อย่าใช้น้ำมันที่ร้อนจัดเด็ดขาดเลยใช้ไฟกลางนะลูก ค่อยๆปล่อยลงไปเลยนะ นี่เลย ความร้อนของน้ำมันแค่นี้พอนะ หนูจะใช้น้ำมันร้อนกว่านี้ไม่ได้นะ แรงกว่านี้ก็ไม่ได้นะไฟอ่ะ เดี๋ยวข้างในไม่สุก ค่อยๆทอดไปใจเย็นๆลูก นี่ เล็กๆไม่ ใหญ่ๆต้องเจ๊ตา เจ๊ตาไม่ชอบทำอะไรที่นะ ธรรมดาทำไม่เป็น นี่เลย โอ้โห ยังไม่ทันอะไรเลย สีเหลืองสวยแล้วอ่ะ หนูก็หมุนมันอย่างนี้นะ หมุนมันเพราะว่ามันจะได้ไม่ติด จะได้ไม่ติดก้นกระทะ อืม โอ้สวยไปอีก สวยไปอีก ถ้าเกิดหนูจะให้ดีนะ หนูใช้หม้อทรงลึกอะทอด ที่มันเป็นจับคอตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ย แต่ทีนี้นะแม่กลัวหนูจะไม่เห็นเวลาที่แม่สอนหนูไง แม่ก็เลยว้าว ก็เลยว้าว
ว้าว
เอาอีกแล้ว หาเรื่องให้อีกแล้ว นี่แหละ นี่อะ กลับไปกลับมาหมุนไปหมุนมาแม่ไม่ได้กลับไปไหนนะแม่กลับไก่นี่ นี่ ให้มันสุกข้างนี้เห็นไหม มีหลายบทบาทไม่ต้องห่วงหรอกแม่ จับมันตั้งข้างนี้ ข้างๆมันจะได้สุก โอ้โห ดูแป้งมันน่ากินจังเลยอ่ะ ตัวเอง เอ๊ะ ถ้าทอดไข่นี่จะได้ตัวเท่าไหร่เดี๋ยวคิดต้นทุนก่อนนะ ไก่ตัวละสองร้อยกว่า สองร้อยแปดสิบโอ้โห สามร้อยห้าสิบจะได้กำไรไหมเนี่ย น้ำจิ้มอีก แป้งอีก น้ำมันอีก เอาไปเลยตัวนี้ใครซื้อเอาไปสองร้อยห้าสิบพออ่ะวันนี้ หนูสังเกตเสียงน้ำมันนะลูก ถ้ามันเป็นฟองแบบปัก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 อย่างเงี้ยหมายความว่าไก่มันยังมีน้ำอยู่มันยังไม่สุก แต่ถ้าไก่มันจะสุกแล้วฟองมันจะน้อยลง ฟองน้ำมันอ่ะมันจะน้อยลง ถ้าหนูจะทอดให้มันง่ายขึ้นนะ หนูใช้หม้อทอด หม้อที่ทรงมันสูงเงี้ย สูงหนูก็วัดดูว่าตัวไก่อะแค่ไหนแล้วก็เอาหม้อนั้นอะทอดในหม้อมันจะง่ายขึ้น เสร็จแล้วจ้า แม่ค้าไก่จะเอาไก่ไปขายแล้วนะ โอ้ย วันนี้แม่หลายอาชีพนะเนี่ย ไก่ทอดในห้างยังแพ้ทางแม่ตา ยังไงอย่างนั้นเลยเดี๋ยวแม่คอยดูนะเดี๋ยวจะกินให้ดูว่า ที่แม่ทอดมาเมื่อกี้ทอดมาทั้งตัวเนี่ยมันมาตั้งอยู่ข้างหน้าแม่น่ะ แทะโลม สุดยอดจริงๆนะนี่แม่จะกินตัวไหนก่อนเดี๋ยวแม่ฉีกปีกมากินเลยนะนี่ อือหือ อือหือ อือ อร่อยมากเลยกินอีก กรอบมากเลย อืม อย่างนี้เลยดูดูนี่ ปีกนะที่ลืมโชว์ให้ดูกินเข้าปากไปหมดแล้ว เนื้อมันร่อนอย่างนี้เลยหนูดูนะนี่ ถูกทั้งตัวอย่างนี้เลยหนูต้องทอดให้ได้อย่างแม่นะ อืมไม่ต้องจิ้มอะไรก็ยังอร่อยเลย แต่ถ้าเราก็ไปกินซีฟู้ดอ่ะ อืมไม่พูดเขาบอกไม่ให้ ไม่พูดเวลากินแม่ทนไม่ได้ละ อืม กรอบนอกนุ่มในจริงๆเลย เมื่อกี้หมดไปแล้วปีกนึงเมื่อกี้กินแบบบ้านๆอันนี้กินแบบเถื่อนๆหนูราดเป็นอย่างนี้เลยนะหนูอย่าอิจฉากันนะ อืม ได้ทิปดีๆไปแล้วได้สูตรเด็ดๆกันไปแล้วแม่ไม่อยากรอช้าเลยแม่อยากกินต่อไม่รอแล้วนะไปต่อไม่รอแล้วนะไปแล้ว อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องอะไรลืมช่องตัวเองกินจนเพลินเลยลืมช่องตัวเองช่องกับข้าวกับแม่ครัวตัวดีนะอย่าลืมนะแม่ไปแล้วร้อนก็ร้อนอร่อยก็อร่อยอืมคนไม่ไหวไปดีกว่าก่อนเลยฮะไปละ ตั้งไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวดูนะใครขโมยแม่มีกล้องวงจรปิดนะไปแล้วบ๊ายบาย
ง่วงนอนครับตื่นเช้า